นะครับ สิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุดในชีวิตคืออะไร แล้วก็เพราะอะไรด้วย โอ้โห นี่คือคำถามแบบ เชิงลึกในเชิงปรัชญาดูกว้างในการตอบนะครับ แต่จริงๆสำหรับผมเนี่ย คนเราต้องการอะไรมากที่สุดเนี่ยเราต้องรู้ตัวเราเองครับ หมายถึงไม่ใช่ไม่ให้มารู้ตัวรู้อะไรนะฮะ แต่คุณต้องรู้ตัวเองครับ ถ้าคุณไม่สามารถรู้คำตอบนี้ด้วยตัวของเราเองเนี่ย เราไม่เราก็จะไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลยครับ เราแค่ใช้ชีวิตไปวันๆน่ะ แต่เราไม่มีเป้าหมาย ไม่มีความฝัน ไม่มีอะไรเลย เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรจะทำอะไร คนที่ถามคำถามลักษณะแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้ว่านะครับ ก็อาจจะมาในเชิงของคนที่ อ่าไม่มี ไม่เข้าใจว่าตัวเองกำลังทำอะไรเพื่ออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่หลงกลกับเป้าหมายของตัวเองย่อมไม่สามารถ เข้าใจว่าตัวเองนั้นจะต้องทำอะไรเกิดมาทำไมตายไปอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคำถามเชิงปรัชญาที่ยากและอภิอภิปรัชญาที่ใหญ่นะครับ จริงๆแล้วต้องใช้เวลาตอบนะครับคำถามเหล่านี้ แต่ การถามคำถามลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือบอกถึงการที่ยังไม่รู้จักตัวเองดีพอ นั่นทำให้เราไม่สามารถที่จะ หาข้อสรุปโต้แย้งให้กับตัวเรา เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละคนบนโลกใบนี้ไม่เหมือนกัน และเราไม่สามารถหาคำนิยามหรือคำจำกัดความใดๆให้ได้ว่าสิ่งใดดีกว่าอีกสิ่งใด แล้วการเป็นคนประเภทใดดีกว่าคนประเภทไหน นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นคนดีก็ไม่จำเป็นว่าต้องดีกว่ากัน เพียงเป็นคนดีแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั้นก็ก็ดีแล้วครับ อาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมาย อาจจะไม่ได้มีงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ให้ได้ก่อนครับ นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เบียดเบียนเราก็ไม่เป็นรังควานไม่ทะเลาะไม่ด่าไม่ว่า ซึ่งนี่เป็นพื้นฐานนะครับของการเป็นคนดีที่เขาให้เป็นคนดีเนี่ย เขาไม่ได้ให้เราไปดีกว่าคนอื่นมาแข่งแย่งแข่งขันอะไรกันนะครับ เพราะเขาเพราะคนเราให้เป็นคนดีที่เขาค่านิยมเขาสั่งสมสอนเรามาก็คือเพื่อให้เราเนี่ยไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ คนเราทุกวันนี้นะฮะจะเป็นคนยังไงก็ได้นะครับ แต่เรายังเดือดร้อนคนอื่นเขาเนี่ยยังยืมเงินยังอ่ายังทำตัวไม่ดียังพูดจาไม่ดีกับผู้อื่นเลยอะไรเงี้ย เพราะงั้นเราก็คงยากนะครับที่จะ เข้าใจในตัวตนของตนนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองหัวใจตัวเองอย่างมีความสุขได้ และนั่นทำให้เราหลงกลไปกับเป้าหมายที่สังคมมอบให้ โดยที่เราไม่รู้ครับว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร นั่นเองนะครับ ก็ คือคำตอบของข้อนี้ครับ ขอบคุณครับ